น่าเศร้า
หนูเลยไม่ไว้ใจพี่เลยเพราะว่าหนูไม่ได้เป็นยังไง
<laughs>
ไม่ตัวเป็นคนชั่วตัวก็ต้องถูกถูกจับไป
เปลี่ยนเป็นอะไรดี เป็นโจรดีกว่า
ตัวเป็นคนชั่วตัวก็ต้องโดน
เป็นไอโจรพกผ้าอย่างนี้ตาต่อไปพี่หยกเป็นแน่
ไม่ได้เป็นเจ้า
อันนี้อันนี้ที่ไรเป็นทุกที
ไม่ได้เป็นเจ้า
ของแรงอะ หมวกโจรของแรง
<laughs> หมวกโจรอะไรจะของแรงขนาดนั้น
อ้าวยืนนิ่งๆจะมุมอร่อยกันรอ
มุมอร่อยอะไร
หิวหิว
มกรากุมภามีนาเมษาธันวา แล้วมุมอร่อยอะไร
คือเพลงของจ๊ะอาสยามเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นคนเอามา
ใช่ ใช่อ่ะ
ลองเล่นกัน
อืมอืม
อ่า
อืม
มกรากุมภาเมษาธันวา
อ่า
self report แล้วล่ะ
ฉันมอไซค์พี่เนทหรือว่า
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้อยู่กับพี่เนทอยู่กับป๊อป
ไอโยก
self report แล้วแหละ
ถ้าเกิดว่ามีซีสอนจะหัวเราะแบบเนี้ยก็คือมีซีสอนนั่นแหละ
ไม่ใช่
มีซีสอนหิวเลือดอ่ะ
ไม่ใช่ กดผิด โหวตฆ่าเลยเพราะข้ากดผิดมกรากุมภา
สมิเกิลหิวเลือดเหรอสมิเกิลรักนาย
มกรากุมภาเมษาธันวา
เอ๋ก็เราอยู่กันสามคนอ่ะเนาะ
สมิเกิล จะไปเหลืออะไร วันนี้อาจจะวันนี้อาจจะไม่ใช่ทาง
กดผิด เออไม่กดผิดกดผิดจริงๆตอนแรกจะกด
imposter เนาะ ไม่มีใครชนะเลย เอาพี่เนทไง
กดปิดประตู
พี่เนทชนะครั้งหนึ่ง
โอ้พี่เนททำไมรู้ทริกล่ะ
อ๋อ โห